วันนี้นะครับพวกเราเป็นกลุ่มนักศึกษามดอาสาสมัครนะครับ เป็นนักศึกษามามดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับร่วมกับกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อมาร่วมกันทำโครงการคอคนช่วยชอช้าง วันนี้เรามาทำครั้งที่สองแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็เรามาเพื่อที่จะมารวบรวมเงินนะครับ จากทุกคนนะครับที่ช่วยกันบริจาคเพื่อนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปช่วยช้างที่กำลังถูกน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เริ่มทำภารกิจแล้ว แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ต่อ
ยอดเงินบริจาคทั้งหมดของเรานะครับ คือกี่บาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพัน บาทอ่าตบมือตัวเองเลยครับแล้วก็วันนี้นะครับนอกจากจะมี
ค่ะ
วันนี้เรามาด้วยกันคือมีนักศึกษาสองคณะ
ใช่
เออเป็นตัวแทนของคณะแล้วกันตอนนี้มีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีนะครับ ร่วมกับโครงการร่วมนะครับมีเดียอ่า เดี๋ยวให้น้องจากมีเดียนะครับ เป็นตัวแทนกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างเออ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาช่วยกันหาเงินช่วยช้างครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้พวกพี่ๆก็คงจะลำบาก แล้วก็เงินส่วนนี้ก็จะนำไปช่วยช้างที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ เพราะว่าไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อน ช้างก็เดือดร้อนเหมือนกันและที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือ ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สมควรที่จะทอดทิ้งก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆอาสาสมัครทุกคนที่มาช่วยกันทำโครงการครั้งนี้ให้เสร็จลงขอบคุณค่ะ
อ่าผู้ชายแล้วเราก็ต้องมีผู้หญิงคู่กัน
มีผู้หญิงแล้ว
อ๋อ
แน่อ่ะก็ต้องมีผู้ชายบ้างอ่าใช่แล้วก็มีตัวแทนของเราเหมือนกัน
มันเป็นมุกเป็นมุกเออ เออ อ่า ให้นายกพูดแล้วกันนะครับอ่า
นายกสโมสร
ก็ก็ต้องก็ต้องกล่าวตั้งแต่ที่แรกครับว่าที่มาของโครงการนี้คือทางน้องเขาเป็นคนที่จะริเริ่มต้นคิดทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ทางพวกผมก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็สานต่อจนมาถึงวันนี้ มันเป็นการที่ว่าเราเราจับมือกันแล้วก็เดินกันไปข้างหน้าแล้วก็เพื่อจะบอกกับสังคมว่า นอกจากคนที่ลำบากแล้วเรายังมีสัตว์ประจำบ้านประจำเมืองของเราที่ลำบากอีกด้วยครับ เพราะช้างเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าช้างคือสัตว์ที่สร้างเมืองนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็มดอาสาสมัครทุกคนก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ขอบคุณชาวสุรินทร์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ มันเหมือนกับประโยคหนึ่งที่บอกไว้ว่ามดหนึ่งตัวมันยกช้างไม่ได้ครับ วันนี้เรามดหลายตัว เรากำลังจะไปยกช้างกันครับ
ครับ ก็อย่างวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อย่างที่บอกคืออันแรกที่เราต้องขอบคุณชาวสุรินทร์นะครับที่ร่วมกันบริจาคหลายๆบาทนะครับ
ใจดีมาก
ใช่แล้วก็ขอบคุณบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ที่ทำให้เรา
ที่ทำให้เรามาอยู่กันอย่างสุขสบาย
มาอยู่มีที่นอนมีที่กินสุขสบายมากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณเราเอง ขอบคุณบอย
ขอบคุณขอบคุณคุณบอยมาก
นะครับขอบคุณบอยนะครับโอเคบ้านต้นทอง
อ่าบ้านทองต้องขอบคุณบ้านหลังนี้มาก
เออมีมีร้านอาหารที่สุรินทร์ด้วยนะครับใครมาก็อย่าลืมโทรมาถามได้
แล้วต้มทองกิน
แล้วก็ต้องมากินอร่อยมากนะคะแล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วย
เออ ใช่นะครับ
ครับพูดอะไรอย่างเป็นทางการเลย
อืม แล้วก็วันนี้ก็วันนี้นอกจากที่เรามานอกจากที่จะมาช่วยช้างแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้กลับไปคือมิตรภาพคือเพื่อนคือพี่คือน้องคือสิ่งที่ดีๆที่เราได้มาร่วมกันทำในวันนี้ เราอาจจะเป็นกลุ่มคนเล็กๆแค่มีแค่สิบกว่าคนแต่วันนี้เราได้มาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วแล้วเรามาอย่างที่บอกคือช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยช้างคือสัตว์ใหญ่ของคนไทยช้างอยู่กับคนไทยมานานแล้ว
อยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะสร้างบ้านสร้างเมืองให้เราได้อยู่
ใช่ ส่วนหนึ่งที่เรามีชีวิตอยู่ตอนนี้มีผืนดินไทยอยู่แผ่นดินไทยอยู่ตอนนี้แสดงว่าช้างทำเพื่อเรามาก่อนแล้วแล้ววันนี้ในเมื่อช้างเนี่ยกำลังประสบอุทกภัย
ทุกวันนี้ ใช่ กำลังเดือดร้อน
ใช่คนเราสามารถบางทีเราหากินเองได้แต่บางทีช้างเนี่ยไม่สามารถออกไปทำได้วันนี้เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมขับเคลื่อนที่จะช่วยช้างในครั้งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วก็หวังว่าอาจจะมีครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าเจอเราที่ไหนก็อย่าลืมให้การสนับสนุนด้วยกันละกันนะครับวันนี้พวกเราก็
ค่ะ
จบแล้วก็ขอปิดภารกิจเพียงเท่านี้แล้วก็จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปช่วยช้างและสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดีๆแบบนี้ต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานส เพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ